สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับผมครับ
สวัสดี
สวัสดีครับโห
ผมชื่อนายพงษ์ธวัฒน์เพชรจำนงครับ ชื่อเล่นชื่ออาตี๋ครับผมครับ
อาตี
ตี
ครับผมอายุ 30 ครับผมครับ
ครับ
เป็นคนจังหวัดอะไรคะ
ผมเป็นคนโคราชครับผมครับ คนโคราชโดยกำเนิดครับ
ทำงานอะไรเนี่ยโอ้โหท่าทางแบบนี้เนี่ย
อ๋อตอนนี้ครับผมเป็นไกด์นำเที่ยวต่างชาติครับผมครับ ไม่ว่าจะเป็นอินโดนีเซีย มาเลเซีย สิงคโปร์ ญี่ปุ่น เกาหลี ผมไม่ได้เป็นครับผมครับ
อ้าว
อ้าว
ปะโท
เป็นอย่างเดียวคือไกด์จีนครับผมครับ ตอนนี้ครับ เป็นไกด์นำเที่ยว
โอ้
ตอนนี้ทำไงอ่ะ
ตอนนี้ก็โดนกันทั่วหน้าครับผมครับ <laughs> โดนวิกฤตโคโรนา ก็เข้าไปก็ตอนนี้เปลี่ยนจากไกด์ก็พักหยุดไว้ก่อนก็มาทำ อาหารครับ เปิดร้านอาหารเล็ก ๆ ที่ลาดพร้าว101เนี่ยครับผมครับ
เอ้า
อ๋อ
ก็โดนกระทบอีกครับผมครับก็
อืม
ปิดร้านครับผมครับ ปิดร้าน
อ่า
ถอยไปตั้งหลักที่บ้านครับผมครับ
ครับ
กลับไปอยู่บ้านแล้วก็พี่ๆทีมงานก็โทรมาให้มา
ค่ะ
โชว์ความสามารถในรายการนี้ครับผมครับ
ตอนทีมงานโทรไปชวนให้มาโชว์ความสามารถให้มาโชว์อะไรอะครับ
อ๋อ
อ๋อ เป็นความสามารถ ของผมครับที่ทางคณะกรรมการยังไม่เคยเห็นแล้วก็ผมก็ไม่ค่อยได้โชว์ครับผมครับ เป็นความสามารถหมดเนื้อหมดตัวของผมมีอยู่อย่างเดียวว่าจะมาขอโชว์ควงกระบองไฟครับผมครับ
อะไรครับ
กระบองไฟ
ควงกระบองไฟ
เหมือนที่เราเห็นตามชายหาดแบบนั้นปะคะ
ใช่ครับผมครับ แบบนั้นแหละครับผมครับ ครับ
ไปเริ่มได้ยังไงอะคะ
ก็ตั้งแต่เริ่มแรกเลยใช่ไหมครับผมครับ ถ้าเล่าแล้วยาวเลยครับผม
เอาสั้นๆก็พอโอ้ยไม่
เอาสั้นๆ เอาสั้นๆ
เอาตั้งแต่อยู่
ได้เป็นไกด์มานานไง
เอารู้จักคำว่าเคอร์ฟิวไหมล่ะ
เอาตั้ง ได้ครับผม
ครับ
ถ้าไม่รู้จักก็เล่าไป
ตั้งแต่อยู่ป.5 นะครับผมครับ ตอนนั้นคือว่าคือทางโรงเรียนผมเนี่ยคือ
อ่า
เป็นเจ้าภาพจัดค่ายลูกเสือซูลูใช่ไหมครับผมครูก็เลยบอกว่าถ้าใครไม่อยากกลับบ้านเนี่ยครูก็จะหัดซูลูให้ผมก็ไม่รู้ว่าคืออะไรแล้วก็ไม่อยากกลับบ้านด้วย
อ่า
ก็เลยไปหัดกับครูก็เป็นนิดๆหน่อยๆครับเป็นหัดได้แค่วันเดียว
อ่า
หลังจากนั้นมาย้ายไปอยู่โรงเรียนอื่นที่วิไลสารพัดช่างชัยภูมินะครับผมครับ
อ่า
ตอนนั้นมีรุ่นพี่ควงกระบองไฟเปิดงานกีฬาสี
ครับ
อ่า
อ่า
แต่ตอนนั้นเราไม่ได้โชว์นะครับ สาวจี๊ดมากเลย ไอเราก็อยากให้สาวจี๊ดเราบ้าง
อ่า
อ่า
<laughs> พอพี่เขาเล่นเสร็จใช่ไหมครับผมก็ไปดักรอหน้าวิทยาลัยเลยครับผมครับ
อ่า อ่า
แล้วก็ถามเขาว่าเรียนอยู่ที่ไหน ไปเรียนที่วิไลพละจังหวัดชัยภูมิ ผมก็ไปเรียน ครูเขาบอกว่า 15 วัน ถึง 1 เดือนถึงจะให้ลองไฟได้ 3 เดือนถึงจะให้โชว์ได้
อ่า
แต่ผม 5 วันผมก็ จุดไฟแล้วครับผม 15 วันผมก็ไปขอโชว์กับเขาได้ครับผมครับ แต่ว่า พอเล่นไปเล่นมาแล้วรู้สึกว่าใจรักครับผมครับ
อ่า
ผมเล่นกระบองไฟเนี่ยเป็นแบบงานอดิเรกครับผมเล่นแทนกีฬาประมาณนี้ครับ
อ่า
เวลาเราเล่นรู้สึกว่าแบบ
ครับ
ผ่อนคลายแบบมันโล่งมันโปร่งมันสบายอะไรประมาณนี้ครับผมครับเพราะผมเล่นกีฬาไม่ค่อยเป็นครับผม
อ่า
เคยแบบอุบัติเหตุอะไรอย่างนี้มีบ้างไหมคะ
มีครับผมครับมีอุบัติเหตุครับผม
ยังไงคะ
ผิดพลาดในครั้งนั้นก็คือว่า เราควงไฟใช่ไหมครับผมกำลังพ่นไฟไปฟูอย่างนี้ไฟวีดมาเข้าปากไม่ปากครับผม
อ่า
เรางัดออกมาติดหูติดแก้มติดอะไรไม่
ว้า
โอ้ย
ย
ดีนะตอนนั้นเราแบบไหม้แค่หนังกำพร้าครั้งต่อไปคือเวลาเราจะโชว์อะไรสักอย่างหนึ่งเราต้องเช็คด้วยน้ำมันด้วยตัวเองเช็คไฟเช็คอุปกรณ์ทุกอย่างครับผมครับ
อ่า ครับผม
อ่ะเดี๋ยวนี้แน่นอนล่ะโชว์ควงกระบองไฟแน่นอน
อ่า
ครับผม
แล้วความฝันที่อยากได้กลับไปคืออะไรคะ
ความฝันที่อยากได้กลับไปคือว่าอยากได้ทุนสักก้อนหนึ่งไปกลับไปเปิดร้านอาหารอีกสักครั้งหนึ่งครับผมครับร้านอาหารเล็กๆที่อยู่ลาดพร้าว101แยก36ครับผมครับ
อืม
ขายอะไรฮะขายอาหารอะไร
อาหารตามสั่งตอนเย็นเป็นจิ้มจุ่มหม้อดินครับผมร้านเล็กๆอยู่ตรง อพาร์ตเมนต์นะครับผมครับ
อ๋อครับ
อ๋อดีค่ะดีค่ะอ่ะพร้อมที่จะแสดงความสามารถหรือยังคะ
พร้อมแล้วครับผมครับ
พร้อมแล้วครับผมครับ
ครับผมครับครับผมครับ
นี่
นี่ มาเลยเหรอ
ผมขออนุญาตถอดเสื้อนะครับผมครับ
โอ้โห
จริงเหรอครับ
เอาเลยค่ะ
อ๋อ
เฮ้ย
ถ้าพร้อมแล้วเชิญค่ะ
ครับผม
โอ้โห
นี่เอ้ย
เฮ้ยยะ
เออ โอ้
โอ้ย เฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย
เฮ้ย
โอ้นี่แหละ
อืมสวยงามสวยงาม
โอ้โห ว้า
โอ้โห
ตีสวัสดีครับ
สวัสดีครับผมครับ
ขอบคุณมากนะครับโอ้โหเมื่อกี้โชว์สนุกมากทั้งคณะกรรมการครับเมื่อสักครู่เนี่ยยังไม่นับเป็นภารกิจครับ
เหรอ
เมื่อสักครู่เห็นเขาควงไหมครับ
ครับ
เขาใช้อะไรควงครับ
มือฮะ
ภารกิจแรกครับ ผมท้าอาตี๋ควง โดยไม่ใช้มือครับ
ใช้
ใช้อะไรฮะ
มาดูกันครับทีมงานครับขอภารกิจครับ
ใหญ่
ดูขนาดครับเดี๋ยวผมหลบก่อนนะ
แล้วจะอะไรควงอ่ะ
มันใหญ่แล้วใช้อะไรควง
แล้วคอยดูนะครับการควงครั้งนี้
โอ้โห
ไม่ใช้มือครับ อาตี๋พร้อมนะครับ
พร้อมครับผมครับ
ทีมงานครับขอกำลังใจให้อาตี๋นะครับคณะกรรมการครับ
ทำไมควงอ่ะถามจริง
โอ้ย
เฮ้ย เฮ้ย
เฮ้ยบ้าไปแล้ว
ควงโดยใช้คอครับ
เฮ้ย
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 เฮ้ยโอ้โห
โอ้โห
เฮ้ย
ใช้คอใช้หัวไหล่ครับ
อุ้ย balance ดีมากอ่ะ
เฮ้ย
อ๋อเฮ้ย
โอ้โห
เฮ้ย
โอ้โห
สุด
โอ้โห
เฮ้ยไม่เคยเห็นอันนี้ไม่เคยเห็น
ไม่เคยเห็นเลย
มันทึ่งนะมันก็เสียวไปด้วยในขณะเดียวกัน
คือเราอยู่ตรงนี้เรายังรู้สึกร้อนวูบวาบ
ใช่ครับเรา
ใช่ค่ะ
อาตี๋ครับตรงนั้นร้อนไหมครับ
ร้อนครับผมครับนี่ขนไหม้หมดแล้ว
เดี๋ยวผมอธิบายก่อนนะครับอาตี๋ครับรายการไม่ได้บังคับขืนใจถูกไหม
ครับผมครับ
ใครเป็นคนออกแบบโชว์ครับ
ใช่ครับผมครับ
แล้วใครบอกให้จุดไฟครับ
ผมครับผมครับ
แล้วขนใครไหมครับ
ขนผมไหม้ครับผม
อาตี๋ยังเหนื่อยอยู่ไหม
ยังครับผมได้ต่อครับผมครับ
ยังได้ต่อนะครับ
ครับผมครับ
ทางคณะกรรมการครับตามธรรมชาติของรายการ SUPER 100
ครับ
โจทย์จะเพิ่มดีกรีความเข้มข้นเรื่อยๆโจทย์ต่อไปมาครับ
ครับ
เราท้าอาตี๋
ครับผม
ควงกระบอง บนพื้นที่จำกัดครับ ตอนที่ควงเนี่ยครับต้องอยู่ในพื้นที่สีขาวนี้เท่านั้น แล้วกระบองที่ใช้ควง จากกระบองธรรมดาเราเรียนเชิญ คุณพ่อกระบองมาครับทีมงานครับขอคุณพ่อกระบองครับ
โอ้ โห
เรียกว่าซุงเถอะค่ะ
คุณพ่อกระบอง
ครับ
โอ้ย
อาตี๋ครับเราอยู่กับไฟกับความร้อนปลอดภัยไว้ก่อนนะครับ
ครับผม
เหมือนเดิมครับอาตี๋ครับ ไม่ใช้มือนะ
ครับผม
ทุกคนครับกำลังใช้อาตี๋ครับ
โอ้ย
ใช้แรงแล้วนะ
โอ้
เฮ้ย
โอ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยพอแล้ว
โอ้ยตายแล้วมีไหลลงอีก
โอ้ย โอ้โห
เอาแล้วเอาแล้ว
นั่นนั่นนั่น
โอ้
โอ้โห
โห
โอ้โหนี่
โอ้โห
เฮ้ย
เคยแบบนี้ไหมครับ
ไม่อะฮะ
ไม่เคยเลย
ไม่ครับไม่
ใครจะควงกระบองกันขนาดนี้
นี่
โอ้เหนื่อยเหนื่อย
อาตี๋ครับเดี๋ยวให้พักเหนื่อยสักครู่นะครับท่านคณะกรรมการครับถ้านับระดับความตื่นตะลึงเนี่ยครับเมื่อสักครู่เนี่ยได้เต็ม10ยังครับ
มันเกิน10มาตั้งแต่โชว์ที่แล้วแล้วค่ะ
ใช่เกิน10มาตั้งแต่เอา กระบองใหญ่มาอยู่บนคอแล้วครับนี่
คุณช่วยดูเขาด้วยนะเขายังอยู่กับเราใช่ไหม
อยู่ครับ
อยู่นะ
อาตี๋ครับ
ยังไหวอยู่
แรงยังมีไหม
มีครับผมครับ
เพราะว่าเรามีโจทย์ภารกิจสุดท้าย ผมมั่นใจว่า จาก10จะขึ้น100
พีคเลยครับ
พีคสุดๆผมเชื่อว่าทั้ง3ท่านไม่เคยเห็นสิ่งนี้มาก่อน
ยังอีกเหรอ
และเชื่อว่าท่านผู้ชมส่วนใหญ่ก็ไม่เคยเห็นมาก่อน
ครับ
เมื่อสักครู่
ครับ
คุณพ่อกระบอง และสิ่งนี้ทีมงานเรียกเขาว่า บรรพบุรุษกระบองครับทีมงานครับมาได้ครับ
โอ้โห
เฮ้ย เฮ้ย
ถามจริงถามจริง
อันนี้สากตำข้าวเลยนะ
ท่านคณะกรรมการครับ สิ่งนี้
มะพร้าวหรือเปล่า
ท่านวัดความสูงเนี่ยครับ สูง3 เมตรนะครับ
โอ้
อาตี๋ครับสิ่งนี้ทำจากอะไรครับ
ต้นมะพร้าวครับผม
ต้นมะพร้าวครับ
โอ้ย
มาประยุกต์เป็นบรรพบุรุษกระบองครับ
โอ้
หลักๆใช้อะไรเหวี่ยงครับอาตี๋
ใช้คอกับหัวไหล่ครับผม
คอกับหัวไหล่ครับ สู้ๆนะครับทุกคนครับกำลังใจให้อาตี๋หน่อยครับ
สู้
สู้ๆนะครับ
ครับผม
โอ้ย
อาตี๋ดูความปลอดภัยด้วยนะครับ
ครับผม
เหมือนกับควงต้นไม้แล้วเนี่ย
คือซุงชัดๆอ่ะ
ใช่ไหม ควงต้นไม้แล้วอ่ะ
ครับ
พร้อมนะครับ
เอาเลย
เฮ้ย โอ้ย โอ้
โอ้โห
ตายแล
โอ้โห
้ว ขอบคุณเอ้ย
บ้าไปแล้ว
เกร็งท้องหมดเลยเนี่ย
ความสามารถช่างเหลือเชื่อครับอาตี๋ครับ ท่านคณะกรรมการครับรู้สึกอย่างไรกับไกด์ทัวร์จีนอาตี๋ผู้มากความสามารถคนนี้ครับ
อาตี๋ครับวันนี้ไม่รู้จะพูดอะไร มากกว่าแบบ สุดสุดยอด มากๆอะไรเงี้ยคือแบบวันนี้ได้รับพลังเยอะมากเลย สิ่งที่ชอบที่สุดของอาตี๋เลยคือตั้งแต่นั้นวินาทีที่อาตี๋เดินออกมาอาตี๋ ยิ้มตลอดแล้วก็เป็นคนที่มีพลังความบวกอยู่ข้างในตลอดซึ่งผมว่าอันนี้มันคือคุณสมบัติของคนที่อยากจะประสบความสำเร็จถ้าเราเชื่อเรายิ้มมันเหมือนกับอาตี๋ควงครับไม่ว่าสถานการณ์มันจะตั้งแต่เล็กใหญ่ขึ้นจนไปถึงท่อนซุงจนไปถึงบัมพบุรุษของปัญหาถ้าอาตี๋ยังมีรอยยิ้มเหมือนเดิมในการควงเหมือนเดิมและเราก็จะผ่านมาได้ทุกครั้งเหมือนเดิมอาตี๋จะเป็นกำลังใจให้กับคนอีกมากมายเลยครับ อาตี๋ต้องประสบความสำเร็จทุกวันเลยแหละผมเชื่ออย่างนั้นนะครับสู้ๆนะเจียโย
ขอบคุณครับเชียร์นี่
ครับ เจียโย
ท่านคณะกรรมการครับ อาตี๋เนี่ยเขารักในอาชีพไกด์ทัวร์ครับแต่ว่าตอนนี้ครับสถานการณ์ปัจจุบันไม่สามารถทำอาชีพนี้ได้วันนี้ครับเขาจึงมาของงบประมาณในการไปเปิดร้านอาหารเป็นอาชีพทางเลือกครับทั้ง3ท่านครับ
นักสู้ผู้มากความสามารถ พวกเราทั้ง3คนขอให้คำว่า
ผ่านครับ
ขอบคุณครับผมขอบคุณครับ
อาตี๋ครับพี่ๆจากผลิตภัณฑ์คอลเกตชื่นชมที่อาตี๋ใช้ความสามารถสร้างรอยยิ้มและความสุขให้กับผู้คนโดยเฉพาะอย่างยิ่งแม้ว่าสถานการณ์จะยากลำบากอาตี๋ก็ยังใช้รอยยิ้มของเรา แก้ไขและผ่านปัญหาทุกอุปสรรคครับพี่ๆจากผลิตภัณฑ์คอลเกตอยากให้อาตี๋เกิดรอยยิ้มสู้ในชีวิต
ครับผม
จึงขอมอบงบประมาณให้กับอาตี๋ไปเปิดร้านอาหาร
ครับผม
45,000 บาทจากผลิตภัณฑ์คอลเกตครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณมากครับ
อาตี๋ครับตอนนี้รู้สึกอย่างไรกับตัวเองครับ
รู้สึก ยังตื่นเต้นอยู่ครับผมครับแต่ว่าความตื่นเต้นนี้ก็ได้หายตื่นเต้นแล้วครับเมื่อ ดูว่าผ่านวิกฤตนั้นไปได้แล้วครับแล้วก็ถึงจะมีวิกฤตอะไรโรคระบาดไวรัสโคโรนายังไงผมก็จะยิ้มสู้กับในสิ่งที่มาในข้างหน้าให้ได้ครับผมครับ
อาตี๋ครับทุกคนขอเป็นกำลังใจให้กับอาตี๋ก้าวผ่านทุกอุปสรรคนะครับด้วยรอยยิ้มและกำลังใจของอาตี๋นะครับวันนี้ขอบคุณมากที่มา
ครับผม
SUPER 100นะครับ
ครับผม
อัจฉริยะเกินร้อยควงกระบองไฟของเรานะครับอาตี๋ครับขอบคุณมากครับขอบคุณครับอาตี๋ครับ
ครับผม
สู้ๆนะครับ
ครับ ครับผม
ครับสุดยอดสุดยอด
ขายดิบขายดี
สุดยอดครับ
ครับ
ครับ
ควงตะหลิวโชว์
ไม่แน่นะเขาอาจจะ
ครับ
เปิดร้านอาหารแล้วก็เป็นไกด์ไปด้วยแล้วก็พานักท่อง
แล้วก็มีโชว์
ถูก
เที่ยวมาที่ร้านเขาในอนาคต
ทำหากินเอง
แล้วโชว์
เอาแล้วมีโชว์ควง
มีโชว์ที่ร้านใช่
มีโชว์ควงด้วย
เนี่ยใช่ไหม
ความสามารถเขาเยอะนะ
มา
เยอะ
แล้วที่สำคัญคือตั้งแต่เริ่มต้นจนเขาจากไป
ยิ้มตลอด ใช่หน้าเป็นไงง่ายยิ้ม
จริง ไม่เห็นคำว่าท้ออะไรเลย
ใช่สุดยอด
ใช่
สู้จริงๆอ่ะ
จริงๆเขาหนักนะ
ใช่พี่เป็นอาชีพที่แบบ
เขาหนักนะ
100% กระทบแน่นอนอ่ะ
หลังจากคว้าความฝันจากทางรายการได้สำเร็จ อาตี๋ก็ได้เปิดร้านอาหารตามที่ตั้งใจเอาไว้ครับ ทางรายการก็ขอให้อาตี๋ขายดิบขายดี มีลูกค้าอุดหนุนเยอะๆนะครับ
สวัสดีครับ นี่ครัวอาตี๋นะครับผมครับ อาหารตามสั่งแล้วก็เป็นพวกน้ำปั่นนะครับผมชาไข่มุกแล้วก็น้ำผลไม้ต่างๆครับผมครับแล้วก็ตอนเย็น เปิดเป็นหมูจุ่ม หม้อดินเผานะครับผมครับ แล้วก็ที่ ได้มาเปิดร้านแห่งนี้ได้ทำตามความฝันก็ขอขอบคุณรายการ SUPER 100 มากนะครับผมครับ
ทุกคนมีอะไรในใจสุขทุกข์กันไปแล้วแต่ สุขใจยังมีปะปน ที่ผิดหวังเราทนสู้ไป หันมามองคนอื่นอาจทุกข์หรือทมกว่าเรา หนึ่งคนเป็นกำลังใจคนแสนหมื่นพันคน ต่อไป
การโชว์ในครั้งนี้ก็คือรวมกระบองไฟที่ผมสามารถเล่นทั้งหมดก็เอามาโชว์ในวันนี้ครับผมครับ ที่ขาดไม่ได้เลยครับผมครับ อาหารที่มีประโยชน์ นอนหลับให้พักผ่อนให้เพียงพอครับผมครับ แล้วก็ฟิตซ้อมให้เต็มที่ครับผมครับ แล้วก็โชว์ก็จะออกมาอย่างที่ทุกท่านได้เห็นนี่แหละครับผม
ร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการค้นหาอัจฉริยะเกินร้อย คนที่ได้รับการออกอากาศ ผู้แนะนำจะได้รับ 5,000 บาท แนะนำกันมาได้ที่เบอร์โทรด้านล่างนี้ หรือ เฟสบุ๊ค Super 100 ครับ